โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหว ในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห้วงของปี 2560 ถึง 2563 ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะใน3พื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
กว่าจะรวมจิตใจ เก็บทรายสวยๆมากอง ก่อปราสาทสักหลัง ก่อกำแพงประตู ก่อสะพานสร้างเป็นทาง ทำให้เป็นดังฝัน ก่อนที่ฉันจะได้เห็นทุกอย่าง อย่างที่ฝันที่ฉันทุ่มเท น้ำทะเลก็สาดเข้ามา ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงทรายที่ว่างเปล่า กับน้ำทะเลเท่านั้น ไม่เหลืออะไรเลย จากที่เคยมีความใฝ่ฝัน ไร้กำลังจะสร้างใหม่ให้เหมือนเดิม ทีละเล็กละน้อยที่คอยสะสมความดี มีให้เธอเท่านั้น ก็เป็นความเข้าใจ แต่งเติมความหมายด้วยกัน คอยถึงวันที่หวัง ก่อนที่ฉันจะได้พบความสุข อย่างที่ฉันฝันไว้ทุกวัน เธอก็พลันมาจากฉันไป ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงใจที่ว่างเปล่า กับฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่เหลืออะไรเลย จากที่เคยมีความใฝ่ฝัน ไร้กำลังจะสร้างใหม่ให้เหมือนเดิม จะเอาแรงพลังจากไหนไว้เติมแต่งฝัน จะเอาวันและคืนจากไหนให้พอทำใจ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงใจที่ว่างเปล่า กับฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่เหลืออะไรเลย จากที่เคยมีความใฝ่ฝัน ไร้กำลังจะสร้างใหม่ให้เหมือนเดิม ไม่เหลืออะไรเลย
ร่วมคิด ร่วมแก้ปัญหา ร่วมพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่คงความเป็นอัตลักษณ์วิถี สร้างเศรษฐกิจดีมีสุขและปลอดภัย สังคมใต้คืนสันติสุข สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอชิดใกล้ แต่ฉะไหนเธอห่างฉันไปทุกที ช่างไม่มีน้ำใจใยดี ต่อไมตรีสัมพันธ์ เริ่มแต่วันที่เราคบกันคล้ายเพื่อน แต่ดูเหมือนมีสิ่งเราใจไว้วัน ปล่อยให้รุ่มสุมสวงนานวัน เปลี่ยนเป็นฉันรักเธอ ไม่เคยเผยความในใจ หากวันใดเผยใจ กลัวเกินเฝ้าคอยแต่หลง ละเมอ ยามเมื่อเธอห่างไป อยากให้เธอได้มองเห็นใจฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งมิตรเคยชิดใกล้ จะคู่ควรเสมอ เธอเพียงใด สุดแต่ใจของเธอ ไม่เคยเผยความในใจ หากวันใดเผยใจ กลัวเกิน เฝ้าคอยแต่หลง ละเมอ ยามเมื่อเธอห่างไป อยากให้เธอได้มองเห็นใจฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งมิตรเคยชิดใกล้ จะคู่ควรเสมอเธอเพียงใด สุดแต่ใจของเธอ
ค่ะท่านผู้ฟังคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการใต้สันติสุขนะคะกับ สิ่งที่อยากจะนำมาฝากกันนะคะในส่วนของการสร้างความมั่นใจของพวกเราชาวไทยนะคะในการที่จะ มีมาตรการคัดกรองโควิด -19 นะคะให้คนไทยกลับบ้านข้ามแดนจากมาเลเซียมีความรัดกุมและก็เข้มงวดนะคะซึ่งการคัดกรองคนไทยที่กลับจากมาเลเซียนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านด่านอย่างถูกต้องหรือว่าลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งทุกคนจะต้องเข้าสู่กระบวนการสาธารณสุขนั้นนะคะก็จะให้เป็นการให้ความมั่นใจนะคะว่าคนไทยที่กลับมาจากมาเลเซียจะไม่มีความเสี่ยง นำเชื้อมาแพร่ในพื้นที่นะคะซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลนะคะซึ่งการเดินทางกลับเข้าประเทศต่างๆเหล่านี้นะคะที่ พี่น้องประชาชนไปทำงานในพื้นที่ของมาเลเซียเนี่ยตามข้อกำหนดทางการของมาเลเซียที่จะผลักดันคนงานต่างด้าวให้ออกนอกประเทศนะคะตามมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในมาเลเซียอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญค่ะที่ทางจังหวัดก็จะมีด่านชายแดนติดมาเลเซียได้เตรียมการไว้อย่างรัดกุมนะคะโดยเฉพาะการควบคุมความเสี่ยงไม่ให้มีการแพร่เชื้อระหว่างชายแดนติดมาเลเซียได้มีการเตรียมการไว้อย่างรัดกุมนะคะโดยเฉพาะการควบคุมความเสี่ยงไม่ให้มีการแพร่เชื้อระหว่างผู้ข้ามแดนกับเจ้าหน้าที่ในแต่ละพื้นที่นะคะแล้วก็ อย่างเช่นที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาเนี่ยด่านใหญ่สุดของไทยซึ่งติดกับมาเลเซียกำหนดรับคนไทยกลับทุกวันจันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะคะช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันละไม่เกิน 150 คน ผู้ข้ามแดนทุกคนจะถูกคัดกรองตรวจหาเชื้อโรคอย่างละเอียดนะคะแล้วก็แบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มอาการปกติอันนี้ก็จะเข้าสู่สถานที่กักกันตัวที่รัฐจัดไว้ให้นะคะส่วนผู้ที่มีไข้สูงหรือมีความเสี่ยงสูงก็จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อทำการตรวจเก็บตัวอย่างหากตรวจแล้วไม่พบเชื้อก็จะกลับมากักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้แต่ถ้าหากพบเชื้อก็จะทำการรักษานะคะ ซึ่งก็อยากให้มั่นใจนะคะว่า จะทำการรักษาอย่างดีจนกระทั่งหายเป็นปกตินะคะไทยและก็มาเลเซียเนี่ยมีช่องทางธรรมชาตินะคะที่พบปัญหาการลักลอบกลับเข้าเมืองผิดกฎหมายบ่อยครั้งมากซึ่งคนกลุ่มนี้เสี่ยงที่จะนำเชื้อโควิด -19 นะคะเข้ามาแพร่ระบาดในพื้นที่นะคะที่มีการตรวจตราตามแนวช่องทางธรรมชาติของทางทหารและก็ฝ่ายความมั่นคงประจำพื้นที่ต่างๆนะคะซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาอันนี้ก็มีแนวชายแดนติดกับรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย ประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเฝ้าระวังการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายอย่างเข้มข้นนะคะพร้อมให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ แนวทางการดำเนินการสำหรับคนลักลอบเดินทางข้ามแดนผิดกฎหมายหากเจ้าหน้าที่ที่จับกุมได้ก็จะถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรองกักตัวเช่นเดียวกันจึงเป็นมาตรการที่ให้ความมั่นใจได้นะคะว่าคนไทยที่กลับมาจากมาเลเซียจะไม่มีความเสี่ยงนำเชื้อมาเผยแพร่ออกสู่ชุมชนภายนอกนะคะ ในปัจจุบันนะคะทางการไทยก็เปิดโอกาสให้คนไทยในมาเลเซียลงทะเบียนผ่านออนไลน์กับสถานทูตและก็สถานกงสุลในมาเลเซียเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับเข้าประเทศนะคะป้องกันไม่ให้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย คนเข้าเมืองลดความเสี่ยงที่จะนำเชื้อโรคโควิดกลับมาระบาดในประเทศไทยด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะอีกเรื่องนึงค่ะร้านอาหารและเครื่องดื่มในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเนี่ยพร้อมให้ความร่วมมือตามคำสั่งจังหวัดนราธิวาสนะคะเพื่อที่จะควบคุมและก็ป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 เนี่ยทำให้จังหวัดนราธิวาสมีการออกคำสั่งนราธิวาสนะคะเรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นการควบคุมและก็ป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่นะคะโดยในส่วนของร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะก็สามารถนั่ง ในร้านได้ไม่เกิน 23 นาฬิกาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะอันนี้ก็ส่งผลให้ ร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกต้องปรับตัวรับมาตรการดังกล่าวนะคะด้วยความหวังว่ามาตรการของจังหวัดเนี่ยจะสามารถทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยสามารถจะคลี่คลายลงได้นะคะซึ่งท่านผู้ฟังคะเชื่อไหมทุกพื้นที่คงจะคล้ายๆกันแม้แต่จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะเมื่อมีคำสั่งฉบับล่าสุดออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางด้านของนราธิวาสก็เช่นเดียวกันค่ะ ทันทีที่มีคำสั่งฉบับล่าสุดออกมานะคะร้านน้ำชาพี่แนนก็พร้อมที่จะขานรับแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดนราธิวาสอย่างเคร่งครัดนะคะโดยทางร้านได้ทำฉากกั้นระหว่างแม่ค้ากับผู้มาใช้บริการติดพัดลมระบายอากาศเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็วางกฎเหล็กเลยให้พนักงานทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นช่วงรับประทานอาหารหลังร้านนะคะแล้วก็ต้องไม่ทำพฤติกรรมเสี่ยงที่จะส่งผลให้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะร้านนี้ก็จะปิดให้บริการประมาณ15นาที ก่อนถึงเวลา 23 นาฬิกานะคะส่วนที่ เป็นผู้มาใช้บริการทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือในการล้างมือนักจุบริการที่เตรียมไว้ให้แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขนะคะขณะที่ร้านพี่แก้มโอติบ ก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดนราธิวาสทันทีเช่นเดียวกันค่ะโดยมีการโพสต์หน้า Facebook ของตนเองนะคะว่าจะเปิดให้บริการถึงเวลา 23 นาฬิกาเท่านั้นและหากต้องการสั่งอาหารและเครื่องดื่มขอให้สั่งล่วงหน้าอย่างน้อย 30 นาทีก่อนร้านปิดอีกทั้งขอความร่วมมือผู้มาใช้บริการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะเช่นเดียวกับร้านสวัสดีทีคอฟฟี่ที่มีการจัดเตรียมอุปกรณ์เจลล้างมือและขอความร่วมมือทุกคนในการปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA นะคะอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยนะคะหากทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือกันกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยก็จะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะการจะตกค่ะท่านผู้ฟังอันนี้สำคัญมากๆนะคะซึ่งทางด้านของร้านอาหารและเครื่องดื่มในพื้นที่สุไหงโกลกเองเนี่ยนะคะก็ยอมรับนะคะว่าการสั่งปิดในเวลา 23 นาฬิกาเนี่ยจะทำให้ขาดรายได้และก็เสียโอกาสในการต้อนรับลูกค้าอีกหลายรายทีเดียวแต่หากว่าการให้ความร่วมมือเพื่อหยุดการเผยแพร่การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ก็ยินดีจะทำและก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะคะซึ่งณตอนนี้สถานการณ์ในแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันไปอย่างสุพรรณบุรีของเราก็เช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าของเราเนี่ยจะมีสถานการณ์ต่างๆได้มีการผ่อนปรนมาตรการต่างๆออกไปแต่ว่า ตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็ยังมีเพิ่มสูงขึ้นในแต่ละวันแต่ละวันนะคะบางวันนี้อาจจะมีน้อยบางวันไม่มีเลยแต่ทางที่ดีที่สุดนะคะต้องไม่มีผู้ติดเชื้อเลยดีกว่านะคะซึ่งเราทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจซึ่งกันและกันเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะส่งท้ายกันที่วิถีชีวิตวัฒนธรรมฮากาค่ะวิถีความเป็นอยู่ของชาวจีนแคะ เสน่ห์ในสายหมอกณหมู่บ้านฮากาตำบล ตาเนาะแมเลาะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ หมู่บ้านฮากานะคะ กิโลเมตรที่ 4 ตำบล ตาเนาะแมเลาะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยเป็นพื้นที่ถิ่นอาศัยของชาวไทยเชื้อสายจีนฮากา หรือว่าจีนแคะนะคะ ซึ่งส่วนที่เรียกว่าบ้านกิโลเมตร 4 นั้นนะคะ หรือว่ากม. 4 นั้นก็เนื่องมาจากว่าระยะทางจาก ตัวเมืองอำเภอเบตงก็จะห่างกันนะคะ อยู่ประมาณ 4 กิโลเมตร ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทำให้เป็นที่หมายปองในการลงหลักปักฐานของชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่อพยพมาจากประเทศมาเลเซีย และก็เข้ามาอาศัยในอำเภอเบตงเมื่อประมาณ100 กว่าปีมาแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มต้นทำสวนทำไร่ และเมื่อเห็นว่าการทำมาหากินสะดวกอยู่เย็นเป็นสุขก็ได้ชักชวนญาติมิตร พี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงที่เป็นจีนฮากาด้วยกันเนี่ยมาอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนหนึ่ง ต่อมาทางราชการก็ได้จัดสรรที่ดินทำกินให้มีการปลูกกรีดยางจนปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้เป็นเจ้าของสวนยางพารานักธุรกิจแล้วก็เกษตรกรทำสวนผลไม้ ชาวจีนฮากาในอำเภอเบตงในจังหวัดยะลานั้นนะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นยังคงได้รักษาอัตลักษณ์ของตนเองอย่างดีนะคะ เช่น ให้ความสำคัญกับการเกษตรกรรมมากกว่าการค้าธุรกิจ ยังใช้ภาษาพูดฮากา และก็ภาษาจีนอยู่ ยังคงวิถีวัฒนธรรมตามหลักลัทธิขงจื่อ การรักษาประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อและศาสนา โดยเฉพาะวัฒนธรรมทางด้านอาหารที่มีความพิถีพิถันแบบดั้งเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าชาวจีนฮากา หรือว่าชาวจีนแคะในอำเภอเบตงเนี่ยจะผ่านช่วงเวลา รุ่นต่อรุ่นก็จะมีการผสมผสานวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาในการดำเนินชีวิตปัจจุบันนะคะ ก็ ในส่วนของชาวไทยเชื้อสายจีนฮากายังคงรักษาเอกลักษณ์ต้นแบบวัฒนธรรมฮากาได้อย่างดีนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของความสวยงามที่แฝงไว้อยู่ในสายหมอกของเมืองเบตงค่ะ ใครที่อยู่เบตงเนาะน่าอิจฉาจริงๆเลยนะ ถ้ามีโอกาสนะคะ โควิดซาซาแล้วเราไปเที่ยวเบตงกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะ ช่วงของรายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะ เจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
จะเก็บรักเก็บใจ ไว้ทำไมเล่าเธอ ไม่ให้เจอ ไม่ให้ใจกับใครมานาน ปิดตัวเองปิดใจเพราะเธอวัน รักใคร จะช้ำใจมันเรื่อยไป แอบเก็บรักไว้ไม่ให้ใคร อีกเลย เปิดประตูออกมา หาความจริงสักที โลกยังมี หนทางเดินที่ยังสดใส เปิดตัวเองให้พร้อมเริ่มต้นใหม่ ครั้งหนึ่ง ผ่านเข้ามาผ่านไป เปิดใจเอาไว้เพื่อให้ใคร สักคน มองฟ้ามีดาวหมื่นดวง บางร่วงหล่นไป แต่ยังเหลือดาวสดใส อยู่เรียงรายทั่วฟ้า เปิดสิเปิดดวงใจ ไม่ให้ใจถูกขัง แล้วสักวัน ฝันของเธอก็คงกลับมา บอกตัวเองเปิดใจเสียดีกว่า ล้างใจ เพื่อให้คนที่ผ่านมา อย่า เก็บรักไว้ด้วยน้ำตา อีกเลย ล้างใจ เพื่อให้คนที่ผ่านมา อย่า เก็บรักไว้ด้วยน้ำตา อีกเลย